สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเรื่องของธรรมชาติบำบัดนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ผมจะได้นำเอาเรื่องราวของธรรมชาติบำบัดนะครับ มาพูดกับมาคุยกับท่านผู้ฟังกัน วันนี้จะขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของธรรมชาติบำบัดกับชีวิตประจำวันนะครับ ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราควรที่จะต้องมี วิธีการปฏิบัตินะครับ หรือมีพฤติกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธรรมชาติบำบัดอย่างไรบ้าง นะครับ ธรรมชาติบำบัดเป็นเรื่องที่ทุกคนเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง การเลือกวิถีของธรรมชาติบำบัดคือการพึ่งตนเอง เราต้องคิดเองทำเอง เมื่อปฏิบัติไปได้สักระยะ เราจะพบว่าธรรมชาติบำบัดเปลี่ยนชีวิตเราได้ วิธีธรรมชาติบำบัด เป็นไปเพื่อให้เรายืนได้ด้วยลำแข้งของตนเอง สง่าผ่าเผย อย่ารอจนกระทั่งป่วยหนัก เปลี่ยนชีวิตเสียตั้งแต่วันนี้ เพื่อความสุขและสุขภาพที่ดีจากภายในอย่างแท้จริง ใครที่ยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเยี่ยมเยียนนะครับ ถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดีที่สุด นะครับ แต่ถ้าใครนะครับมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเยี่ยมเยียนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโลหิต โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองนะครับ ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพ ซึ่งวิธีการของธรรมชาติบำบัดสามารถที่จะเอามาดูแลสุขภาพของท่านได้ นะครับ ด้วยวิธีการง่ายๆไม่ได้ลงทุนอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเรา รับประทานอาหารให้ถูกต้องนะครับ พักผ่อน ออกกำลังกายบ้างนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ประการแรกเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของเบิกบานกับโยคะยามเช้า นะครับ โยคะนะครับเป็นศาสตร์ที่ช่วยบำบัดรักษาอวัยวะภายในร่างกายของเรา และในขณะเดียวกันก็เป็นการฝึกจิตด้วย หัวใจของโยคะคือปราณหรือการสร้างลมปราณ ร่างกายจะได้รับออกซิเจนได้มากขึ้น การเล่นโยคะทุกเช้าเนี่ยอย่างน้อยวันละประมาณสัก สิบห้า นาที การฝึกจิตใจให้จดจ่อที่ลมปราณ ช่วยให้ร่างกายมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ลมหายใจกับจิตอยู่กับสิ่งที่ทำในปัจจุบันขณะ โยคะช่วยแก้ไขสภาพทั้งร่างกาย จิตใจและบุคลิกให้ดีขึ้น ช่วยให้เกิด ความงามจากภายใน ธรรมชาติบำบัดและโยคะใช้หลักอหิงสา ก็คือการไม่ใช้ความรุนแรงเป็นกฎของโยคีหรือคนที่มุ่งสู่หนทางแห่งจิตวิญญาณ โยคะเป็นการปฏิบัติอย่างอ่อนโยนต่อตัวเองเท่าที่เราจะทำได้ อย่าฝืนจนร่างกายต้องเจ็บปวด เพราะนั่นถือว่าเป็นการกระทำรุนแรงต่อร่างกาย หลักสำคัญเลยนะครับของการฝึกโยคะก็คือการฝึกจิตและร่างกายด้วยการกำหนดรู้ที่ลมหายใจ ประสานกับการเคลื่อนไหวของกาย ช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อ กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตทำให้รู้สึกสงบสบายและผ่อนคลาย วิธีการเตรียมตัวก่อนที่จะเล่นโยคะนะครับอาจจะขอนำเสนอนะครับ หนึ่ง อาบน้ำก่อนฝึก เพื่อให้ร่างกายสะอาดสดชื่น สอง สถานที่ฝึกนะครับควรมีความสงบสะอาดอากาศถ่ายเท สาม ปูเสื่อหรือผ้ารองพื้น การฝึกกับพื้นโดยตรงเนี่ยนะครับอาจจะทำให้กระดูกสันหลังได้รับบาดเจ็บได้ ให้งดเล่นบนพื้นที่ไม่เรียบนะครับต้องใช้พื้นเรียบๆนะครับแล้วก็จะมีวัสดุนะครับอาจจะเป็นเสื่อหรือผ้ารองพื้น สี่ ใส่เสื้อผ้าที่สบายๆนะครับไม่รัดแน่นจนเกินไป ห้า ฝึกหลังรับประทานอาหารหนักอย่างน้อยสามชั่วโมงนะครับถ้ารับประทานแล้วเนี่ยควรจะเว้นไปสักประมาณสามชั่วโมงจึงจะทำโยคะนะครับไม่ฝึกกลางแจ้งหรือลมแรงนะครับเพราะจะทำให้น้ำมันนะครับที่ร่างกายหลั่งออกมาเนี่ยมันระเหยไปนะครับแล้วประการที่หกนะครับเริ่มฝึกจากท่าง่ายๆเพื่อให้ร่างกายยืดหยุ่นมากขึ้นและทำให้การฝึกท่ายากจะง่ายขึ้นด้วยนะครับก็ฝากกันไว้แล้วกันนะครับในเรื่องของการปฏิบัติตนในแต่ละวันนะครับเรื่องของการฝึกโยคะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่นำเอามาใช้นะครับเพื่อที่จะบำบัดตนเองโดยวิธีการของธรรมชาตินะครับก็ลองฝึกดูนะครับเรื่องของโยคะนะครับฝากกันเข้าไว้นะครับผมขอบคุณมากครับ